ครับขออนุญาต อ่านชื่อนามสกุลนะครับจารึกชื่อของท่านเอาไว้เป็นทุนจารึกนามสกุลเอาไว้เป็นทรัพย์ เพราะว่าทรัพย์สินเงินทองของท่านกว่าจะได้มาด้วย ความยากลำบากนะครับท่านต้องตรากตรำทำงาน กว่าจะได้มาซึ่งทรัพย์สินเงินทอง ท่านก็มาสละเป็นการทำบุญให้กับตัวท่าน นะครอบครัวของท่าน จะได้รับความร่มเย็นเป็นสุขจะได้สุขกายสุขใจ ครับตั้งจิตตั้งใจอธิษฐานนะครับเพราะว่าทำบุญนั้นต้องอธิษฐานทำทานนั้นให้ตั้งจิตตั้งใจ เราให้ด้วยความบริสุทธิ์ อนุโมทนาสาธุการนะครับร่วมทำบุญถวายกับหลวงพ่อ ลพบุรีราเมศพระประธานศักดิ์สิทธิ์แห่งอุโบสถวัดโชมีไทยการาม ครับในช่วงเวลา 17:18 น.นั้น ก็ถือได้ว่าเป็นอุดมมงคลฤกษ์ประกอบพิธีเปิดงานอย่างเป็นทางการ นะครับ โดยท่านดร.บุญลือประเสริฐโสภา ท่านประธานกรรมาธิการกีฬาสภาผู้แทนราษฎร รองหัวหน้าพรรคภูมิใจไทย สมาชิกสภา ผู้แทนราษฎรจังหวัดราชบุรีนะครับท่านได้เกียรติ เปิดงานอย่างเป็นทางการ ครับสำหรับในค่ำของคืนวันนี้นั้นนะครับ ในช่วงเวลา 19:30 น.นะท่านจะได้ รับชมการแสดง ทีมงานของสิงโตมังกรคณะศิษย์พ่อเพชร ศิษย์ปู่หลิวราชบุรีนะครับในช่วงเวลา 19:30 น.หรือว่า 1 ทุ่มครึ่ง นะครับจะได้ชมสิงโตมังกรกายกรรมต่อตัวภาคพื้นดินนะครับต่อตัวบนไม้กระบองสูงนะครับสร้างความหวาดเสียวให้กับบรรดาท่านพุทธศาสนิกชนในช่วงเวลา 19:30 น.จะได้ชมมังกร พร้อมด้วยพญานาคคู่ไฟม่านน้ำตก พญานาคลอยฟ้ามังกรพันเสานะครับในค่ำของคืนวันนี้ตั้งจิตตั้งใจอธิษฐานใส่ตู้นะขอชื่อนามสกุลได้จับจารึกชื่อเอาไว้เป็นทุนจารึกนามสกุล เอาไว้เป็นทรัพย์ อนุโมทนาบุญนะครับท่านพุทธศาสนิกชนที่เคารพ